เราอยู่ที่โรงแรมเดลาเมซง ใกล้กับเขา ที่เรียกว่ามองบลังภาษาฝรั่งเศสอิตาเลียนเราเรียกว่ามองเต้เบียงโค เป็นเทือกเขาขาวนะภูเขาสีขาว เพราะว่าหิมะเยอะ วันนี้เดี๋ยวจะรีวิวไวโอลินสามตัวนี้ หลายคนก็ชอบกลิ่นไม้แล้วก็ชอบความที่มันเป็นไม้ ไม้เนี่ยเป็นไม้ท้องถิ่นก็คือหาง่ายไม้สน นะครับ อันนี้เขาเรียกว่างานเฟอร์นิเจอร์ วันนี้ที่เราจะเปรียบเทียบให้ฟัง งานเฟอร์นิเจอร์เนี่ยชอบตาไม้ ชอบความสวยที่มันเป็นแบบ มีดิบๆนะแต่งานของไวโอลินเนี่ยที่เรามีอธิบายเรื่องของไม้ ความสวยของไม้เนี่ย สำหรับเครื่องดนตรีเขาเรียกว่า tone wood จะต้องไม่มี ตาไม้เลยแม้แต่นิดเดียว นะครับสนเหมือนกันแต่เป็นสนคนละประเภทกันนะตัวที่ผมจะรีวิวเนี่ยเป็นไวโอลินของคุณสเตฟานโน ทราบุคีนะครับ Maestro Luthier ตัวนี้เป็นทรง Stradivari ซึ่งเราซื้อเฉพาะทรงนี้กับสเตฟานโนนะ เราไม่เคยซื้อทรงอื่น เป็น Stradivari Personalizzato หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า แต่ว่าเป็นตัวตนของคุณสเตฟานโน แล้วก็เขาจะเขียนรายละเอียดนะ Di Ferme คือสถานที่ที่ไปเอาไม้แผ่นหน้ามา แล้วก็แผ่นหลังเนี่ยก็เป็น บอสเนียน พยายามอ่านภาษาอิตาเลียนให้เข้าใจ เพราะว่าซื้อขายกันมา ยี่สิบ กว่าปี certificate จะต้องมีตาประทับนะครับ สังเกตของแท้ คือป้องกันการปลอมเลยอะ หน้าหลังทุกอย่างมีตาประทับครบ แล้วก็บอกถึง dimension ว่าตัวเนี้ยที่บอกว่าเป็น personalizzato คือตัวตนของช่างจะมี dimension ตามนี้ที่ช่างระบุไว้เลย นี่คือของคุณสเตฟานโน ทราบุคี แผ่นหลังหน้าตาอย่างนี้ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องไม้ ไม้ที่เป็นเมเปิลก็ตาม ก็จะไม่มี ตาไม้ แล้วก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบา กลิ่นวานิชเป็นกลิ่นสูตรเฉพาะของทางช่างโดยตรง ถัดมาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นไม้สนที่ค่อนข้างสวยครับ ของคุณจิออโจกิซาเล่ กิซาเล่เนี่ย ก็เป็นช่างรุ่นเดียวกันกับคุณสเตฟานโนเป็น master เหมือนกัน คนนี้มีบทบาท ค่อนข้างเยอะนะครับในวงการไวโอลิน อันนี้ก็จะเป็นทรง หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า แต่ว่าไม่ได้เขียนนะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า แต่ตัวนี้ผมให้เขาเขียนไว้ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า บางครั้ง ช่างก็ไม่เขียนแต่เขียนว่า Stradivari Personalizzato มี certificate ก็คือจะมีรูปหน้า แล้วก็หน้าต้องเป็นแบบนี้นะ ตามนี้ดูเหมือนกันเป๊ะ หลังก็ต้องเป็นแบบนี้ ความสวยเห็นไหม แล้วก็ยังต้องมี สกอร์เลยก็คือ